ยินดีต้อนรับกลับสู่ Autoglide TV ช่องที่พาเพื่อนๆไปรู้จักกับเทคโนโลยีทางทหารล่าสุด อาวุธยุทโธปกรณ์และนวัตกรรมล้ำสมัยที่จะเปลี่ยนโฉมสมรภูมิในอนาคต วันนี้เราจะมาพูดถึงหนึ่งในระบบขีปนาวุธที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งก็คือ SpikeNLOS จากอิสราเอลที่คาดว่าจะถูกนำมาใช้โดยกองทัพไทยภายในปี สองพันยี่สิบหก อาวุธนี้ไม่ใช่แค่การจัดหาขีปนาวุธทั่วไป แต่เป็นก้าวสำคัญในการยกระดับขีดความสามารถทางทหารของไทย ทั้งในด้านการโจมตีแม่นยำและการสร้างพลังยับยั้งเชิงยุทธศาสตร์ SpikeNLOS หรือชื่อเต็มว่า Non-Line of Sight คือระบบขีปนาวุธนำวิถีระยะไกลแบบความแม่นยำสูง ที่พัฒนาโดย Rafael Advanced Defense System ประเทศอิสราเอล ความพิเศษของมันคือไม่จำเป็นต้องเห็นเป้าหมายด้วยตาเปล่าเหมือนขีปนาวุธรุ่นเก่าๆตัว SpikeNLOS สามารถโจมตีศัตรูที่หลบอยู่หลังภูเขา หลังอาคารหรือสิ่งกีดขวางอื่นๆได้โดยใช้กล้องตรวจจับไฟฟ้าออปติคัลและอินฟราเรด พร้อมส่งภาพวิดีโอแบบเรียลไทม์กลับไปให้นักบินหรือผู้ควบคุม ทำให้การใช้งานมีความคล้ายคลึงกับโดรนที่สามารถสอดแนมและโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ เมื่อถึงปี สองพันยี่สิบหก กองทัพไทยจะบูรณาการขีปนาวุธ SpikeNLOS เข้าสู่กองทัพซึ่งจะช่วยยกระดับขีดความสามารถในการโจมตีระยะไกลได้อย่างก้าวกระโดด ด้วยพิสัยยิงสูงสุดถึง ห้าสิบ กิโลเมตร ทำให้สามารถทำลายรถถังเรือหรือเป้าหมายที่มีการป้องกันอย่างแน่นหนาได้จากระยะที่ศัตรูไม่คาดคิด ข้อได้เปรียบสำคัญอีกอย่างของ SpikeNLOS คือความยืดหยุ่นเพราะมันสามารถติดตั้งได้กับหลายแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็นยานเกราะรถยิงภาคพื้นเฮลิคอปเตอร์หรือแม้แต่เรือรบซึ่งหมายความว่ากองทัพไทยสามารถเลือกใช้ได้ตามภารกิจ ตัวอย่างเช่นถ้าติดตั้งบนเฮลิคอปเตอร์กองทัพบกจะสามารถลอยตัวอยู่นอกระยะยิงศัตรูและทำลายขบวนเกราะของฝ่ายตรงข้ามได้ หรือหากติดตั้งบนเรือก็จะทำหน้าที่ป้องกันชายฝั่งและโจมตีเรือข้าศึกได้อย่างแม่นยำ ส่วนบนภาคพื้นดินยานเกราะติด SpikeNLOS ก็จะกลายเป็นเหมือนสไนเปอร์เคลื่อนที่ที่สามารถยิงทำลายรถถังข้าศึกจากระยะไกล แล้วทำไมไทยถึงลงทุนกับระบบนี้ในตอนนี้ เหตุผลมีหลายข้อข้อแรกคือสถานการณ์ความมั่นคงในภูมิภาคที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ทั้งปัญหาในทะเลจีนใต้ความขัดแย้งตามแนวชายแดนและความจำเป็นในการปรับปรุงยุทโธปกรณ์รุ่นเก่า ข้อ สอง SpikeNLOS เป็นมากกว่าขีปนาวุธมันคืออาวุธเชิงยับยั้งการที่ไทยมีศักยภาพโจมตีได้แม่นยำจากระยะไกลจะทำให้ฝ่ายตรงข้ามต้องคิดให้รอบคอบก่อนจะเคลื่อนไหวใดๆ และข้อสุดท้ายเทคโนโลยีคือปัจจัยสร้างสมดุลถึงแม้ไทยจะไม่ใช่กองทัพที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาค แต่ด้วยอาวุธล้ำสมัยแบบนี้ไทยก็สามารถรักษาสมดุลกับประเทศเพื่อนบ้านที่มีกำลังมากกว่าได้ อีกคุณสมบัติเด่นคือระบบ Man in the Loop หมายความว่าผู้ควบคุมสามารถบังคับขีปนาวุธระหว่างที่มันกำลังบินอยู่ เปลี่ยนเป้าหมายได้แม้ขีปนาวุธถูกยิงไปแล้ว ลดความเสียหายข้างเคียงและเพิ่มโอกาสโจมตีเป้าหมายได้สูงสุด คาดว่าภายในปี สองพันยี่สิบหก ไทยจะนำ SpikeNLOS ไปติดตั้งทั้งบนเฮลิคอปเตอร์เช่น Black Hawk หรือเฮลิคอปเตอร์โจมตีเบาๆรวมไปถึงยานเกราะภาคพื้นดิน ซึ่งจะทำให้ไทยมีความสามารถในการโจมตีหลายชั้นทั้งทางอากาศและภาคพื้น แน่นอนว่าอาวุธไฮเทคแบบนี้ก็มีความท้าทาย ทั้งราคาที่สูงความซับซ้อนในการบำรุงรักษาและการฝึกกำลังพลให้เชี่ยวชาญในการควบคุมระบบแต่ถ้ามองในระยะยาวผลตอบแทนที่ได้คือกองทัพที่ทันสมัยและมีพลังโจมตีแม่นยำที่สามารถยับยั้งศัตรูได้อย่างแท้จริง ในมุมมองระดับภูมิภาคการที่ไทยนำ SpikeNLOS เข้ามาใช้อาจส่งผลต่อสมการเชิงยุทธศาสตร์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประเทศเพื่อนบ้านก็จะจับตาดูอย่างใกล้ชิด และอาจเร่งปรับยุทโธปกรณ์ของตนเพื่อตอบโต้เช่นกัน สรุปแล้วการที่กองทัพไทยนำขีปนาวุธ SpikeNLOS มาใช้ภายในปี สองพันยี่สิบหก ถือเป็นก้าวกระโดดในการปรับปรุงกองทัพ ด้วยพิสัยยิง ห้าสิบ กิโลเมตร ความแม่นยำสูง และความยืดหยุ่นในการติดตั้งทำให้ไทยมีศักยภาพป้องกันประเทศและสร้างพลังยับยั้งได้มากขึ้น ไม่ว่าจะบนบกอากาศหรือทางทะเล SpikeNLOS จะกลายเป็นหนึ่งในอาวุธสำคัญที่สร้างความได้เปรียบให้กองทัพไทยอย่างแท้จริง ขอบคุณที่รับชม Autoglide TV ถ้าคุณชอบการวิเคราะห์ในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดการอัปเดตเรื่องเทคโนโลยีทางทหารและข่าวสารด้านความมั่นคงจากทั่วโลก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า